ก็สวัสดีเออพี่พี่น้องชาว Minecraft ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนเออ สร้างพื้นฐานของ Plugin Economy นะครับ หรือที่น้องๆอาจจะกำลังหาอยู่ตอนนี้นั่นก็คือเออการเติมเงินเข้าเว็บเอ้ยเติมเงิน พอเติมเงินเสร็จเนี่ยแล้วเงิน point เนี่ย เข้าเซิร์ฟเวอร์อย่างอัตโนมัตินะครับ โดยที่แอดมินเนี่ย ไม่ต้องมานั่งรอ ไม่ต้องมานั่งรอแอดมินเออ ครับเนี่ยนี่คือโฟลเดอร์ของมันนะครับผม ก็จะมีปลั๊กอินนั่นคือปลั๊กอิน Economy นะครับ แล้วก็ พื้นฐานนั่นก็คือเออเหมือนเป็นคำ อะไรวะโฟลเดอร์พื้นฐานนะครับ อย่างแรกก็ก๊อปลงมาเลยก๊อปลงมา ไปนะครับ ก็จะได้สองอันนี้ใช่ไหม ก็อย่างแรกเขาก็เอาปลั๊กอินไปใส่ในโฟลเดอร์ปลั๊กอินในเซิร์ฟเวอร์ของท่านเลยนะครับ ใครที่ทำโคโลนะครับ ก็ใส่ไปใน โคโลเลย และขอย้ำนะครับว่า ใครที่เปิดเซิร์ฟโคโลนะและอยากทำแบบนี้ ให้ทำในเครื่องโคโลเท่านั้นครับอย่ามาทำในเครื่องคอมตนเองแล้วไปดึงใส่โคโลนั้นไม่ได้นะครับผม ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้นะครับ กด stop ไปนะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้าไปที่ Google ครับ Google อ่า สำหรับใครที่ไม่รู้จัก App Server เนี่ย และอยากรู้ว่ามันดูตรงไหนนะครับ ก็พิมพ์ง่ายพิมพ์ใน ช่องเว็บไซต์เนี่ยพิมพ์ไปว่า สองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ถ้าเกิดพบเนี่ย ถ้าเกิดพบมันก็ขึ้นอีกหน้าหนึ่ง แต่เกิดไม่พบก็ขึ้นหน้านี้ครับ ก็คือยังไม่มีนะครับ หรือว่าพิมพ์อีกอันนึงก็คือ all host นะครับผม all host นี่ อ่า พิมพ์ไปปุ๊บมันก็ขึ้นหน้านี้มา คือไม่มี ก็เราเข้า Google เลยครับ พิมพ์ไปว่า app serve นะครับ app serve แล้วเข้าเว็บนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ข้างล่างใต้ลิงก์ description ไว้ให้ละกันเนาะ ก็เลือกเวอร์ชันที่ต้องการนะครับ เออผมขอแนะนำเป็น สองจุดห้าจุด สองจุดห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เพราะมันเป็น เอ่อ เวอร์ชันที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับผม เวอร์ชัน สองจุดหก นะครับ ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันกากเกินไปนะครับผม หรือว่ามันเออยัง ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ อ่า ว่างั้นก็ได้นะครับ อ่า รอสักครู่ครับ รอ รอในการ ดาวน์โหลดสักครู่นะครับ อ่า แล้วก็จะสักครู่ใหญ่ด้วยนะครับ ไม่ขึ้นเลย เฮ้ย อ่ะ มาแล้ว ก็รอสักประมาณ เออ สองสามนาทีเนาะ นี่ อ่ะ ก็ในช่วงระหว่างที่รอนะ เราว่ามาสร้างพื้นฐานของมันเลยละกัน เนาะ เหมือนกับว่าเราจะสอนข้ามไปก่อนเนาะ ก็เข้าไปที่เว็บครับ โฟลเดอร์เว็บนะครับ ที่เราดึงมาจากโฟลเดอร์อันนี้นะ ชั้นหนังสือเนาะ เข้าไปเลย แล้วเข้าไปที่ ที เอ็ม ที นะครับ เปิดด้วย Edit with Notepad ครับผม เปิดมาจะเป็นภาษาอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราเข้าหลักข้อมูลแบบ ยู ที เอฟ แปด นะครับ เข้าอันบนนะครับ อันล่างไม่เข้านะครับ เราเคยเข้าอันบนนะครับ แล้วมันจะเข้าได้นะครับ สำหรับน้องๆบางคนนะครับ ที่เข้าไม่ได้นะครับ ก็ให้โหลด เอ่อ Edit Part สาม มานะครับ Edit Part สาม Edit Part สาม คืออะไร ก็คือเหมือนเป็นโปรแกรมสร้างตัว Java นั่นเองนะครับผม สำหรับน้องๆที่รู้จัก หรือพี่ๆที่รู้จักนะครับ นี่ครับ Edit Part นะครับผม เข้าอันนี้เลยครับ นี่ แล้วทำการกดดาวน์โหลดมาเนาะ แต่สำหรับคนที่เข้าของเข้าเปิด เปิดด้วย Edit with Notepad แล้วมันไม่ขึ้นนะครับผม อ่า ครับ เราก็ต้องรอ ไม่ต้องรอหรอกเนาะ นี่ อย่างนี้ใช่ไหม ก็ต่อไปนะครับ username username เอ่อ เราเอา username เราค่อยว่ากัน พับก่อน พับก่อน รอ รอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะครับ รอ อีก สี่ เอส วี นะ สี่ เอส สี่สิบ ช่างนานเหลือเกินเนาะ ก็นั่งรอไป เอ่อ น้องๆบางคนอาจจะถามว่า เออ แล้ว no ไอ พี กับ Hamachi ทำได้ไหม ทำได้นะครับ ทำได้ แต่ถ้าเกิดเป็น Hamachi ใช่ไหม เอ๊ะ ถ้าเกิดเป็นไอ้นั่น no ไอ พี เนี่ย ก็คือเราเปิดในเครื่องเราใช่ไหม เราก็ทำในเครื่องเราแบบนี้แหละครับ Hamachi ก็ทำในเครื่องเราจริงไหม ใช่ไหม อ่า ก็รอสักครู่รอ เดี๋ยวดึงมา อืม โอ้ย นานเหลือเกิน โอ้ย มันยังติดอยู่ที่ศูนย์วิอยู่เลย เฮ้ย ติดอีก จะได้ไหมเนี่ย เนี่ยมันติดอะแบบ มันจะมีปัญหาในช่วงตรงนี้นะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่เน็ตไม่แรงอ่ะได้แล้วบ่นแค่นี้ทำเป็น กระดอยนะ ไปทำการเออ ติ๊กนะติ๊กเออแล้วก็ทำกด run เลย มันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ ซึ่งจะทำให้คอมเรา lag มากตอนนี้นะ lag lag เหลือเกินนะต้องรอต้องรอให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จก่อน เรียบร้อยขึ้นตรงนี้มาเลยนะครับ เนี่ยพอขึ้นหน้าต่างนี้การกด next นะครับ ใครที่อ่านภาษาอังกฤษเป็นก็อ่านไปเถอะ แต่ไม่อ่านหรอก กดไปนะครับ เลือกพื้นที่เราจะที่เราจะทำการเซฟนะครับ ผมขอแนะนำเป็นไดซีครับ เพราะไดซีส่วนมากไม่ค่อยมีใครใช้ ส่วนมากใช้กันไดดีกด next ไป ติ๊กทั้งสี่สี่ช่องบอกเออสี่ช่องนะครับ อ่ะกด next ไป server name นะครับ สามารถใส่เป็นเว็บไซต์เราได้นะครับ อ่า หรือว่าจะเป็นเอออะไรชื่อเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ผมขอเป็นเออชื่อเซิร์ฟเวอร์แล้วกันเนาะ ก็คือ dark people อ่ะต่อไปนะครับ ก็คือชื่อแอดมินนะครับ หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้นะครับ ผมขอเป็นเอ่ออีเมลแล้วกันเนาะ ซึ่งมันจะง่ายถ้าเกิดมีอะไรเข้ามา แบบเหมือนเผื่อว่ามีปัญหาอะไรประมาณเนี้ย นะทำได้ พอร์ตนะครับ ก็คือใช้พอร์ต แปดสิบ นั่นเองนะครับ อ่า ถ้าเกิดใครที่ใช้ Windows เจ็ด แล้วใช้พอร์ต แปดสิบ ไม่ได้ใช้ใช้พอร์ต พอร์ต แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ คือเหมือน แปดสิบสอง อันนะ สำหรับเครื่อง Windows เอ็กซ์ พี นะครับผมให้ใช้พอร์ต สิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ เก้าสิบ นะครับผม แต่อย่าเกินร้อยแล้วกัน เกินร้อยมันไม่ดีนะ อ่า ก็กด next ไปนะครับ enter root password นะ password เราขอแนะนำเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ ซึ่งง่ายในการอ่านมากนะครับ ในการเขียนนั่นแหละ อันนี้นะให้เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ ถ้าเกิดใครรู้ก็น่าจะรู้นะครับ เออ นั่นก็คือการอ่านเป็นภาษาไทยนั่นเองเนาะ เหมือนใน Edit with Notepad นั่นเอง อ่ะ ก็เขาทำการติดตั้งเลย อ่า รอโชว์โชว์หน่อยสิ อ่า โชว์การติดตั้ง อ่า ก็ต้องรอสักครู่นะครับว่าฐานข้อมูลนี้เยอะมากนะครับ อ่า <coughs> ซึ่งมันอาจจะนานเนาะ เราก็ต้องใช้ในการรอคอยนะครับ รอคอย ก็นั่งก็นั่งภาวนาไป นั่งคอโต๊ะก็ได้ เอออยากจะบอกว่าแอปเซิร์ฟแอปเซิร์ฟนะครับ สามารถทำไอ้นั่นได้ด้วยนะครับ เอออะไรวะ ที เอส สาม มั้ง ถ้าเกิดเท่าที่ผมจำไม่ผิดว่าเพื่อนผมบอกมาว่า สามารถทำในเว็บ All Host เนี่ยทำเปิด ที เอส สาม ได้นะครับ แต่เปิดเป็นเหมือนเหมือนของพวก No ไอ พี อ่ะ สามารถเปิดเปิดเป็นแค่ สามสิบ วันนะ เปิดในเครื่องเราเนี่ยแหละ ไม่ได้เช่าอะไร แต่เกิดเช่าก็ถูกครับแค่ห้าสิบบาทนะครับ ได้ตั้งเดือนหนึ่งเนาะ ก็ลงทุนหน่อยละกัน ถ้าเกิดใคร หรือว่าพี่ๆน้องคนไหนต้องการเนาะไปเราเต็มละเต็มละให้ทำการกดสองอันเลยนะ start start นี่คือแบบว่าพอเราเออพอเราเปิดคอมมาเนี่ยมันก็จะทำการ reload หรือ start ให้เลยนะสามารถเข้าเว็บได้โดยตรงนะครับไม่ต้องมารอเปิดปิดอะไรมากมายนะกด fix ไป แล้วมันก็ขึ้นตัว run มาแล้วมันก็หายไปเออจะพูดทำหาแล้ววะ refresh หน่อยคอมยัง lag ต่อไปนะครับ ก็คือที่เราเปิดทิ้งกันไว้นะครับในในส่วนของ ที เอ็ม ที นะครับในโฟลเดอร์เว็บนะครับผม เราก็มาแก้ตรง username ตรงนี้ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น root ครับผม R O O T ไม่มีตัว S นะแต่ผมพูดเป็นตัว S pass คือหนึ่งสองสามที่เราตั้งไว้ที่บอกว่าง่ายนะครับ ชื่อฐานข้อมูลก็คือ minecraft ชื่อตารางเราจะเติม point นะก็คือ economy นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมัน ต่อมาครับตรง point ตรงนี้นะครับ ก็ทำการเลือกเอาเลยนะครับว่าเราจะเท่าไหร่ผมก็เป็น ห้าพันแล้วกัน เก้าพัน หมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งอ่ะ สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะ ก็คือเงินเติมเนี่ย อ่ะสมมติเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นร้อยหนึ่งก็ได้อ่ะร้อยทูนะ ได้เออหนึ่งหมื่น อ่ะ อย่างนี้ก็ได้อ่ะ แล้วแต่ เอาเป็นเก้าสิบดีกว่า ง่ายสุด สามารถสร้างได้อีกเนาะ อ่ะ ต่อไป ใส่เคลียร์นะครับ ใส่เคลียร์ อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ เหมือนเป็นพวกเอ่อรหัสลับอะไรประมาณทำนองนี้มั้ง ไม่ค่อยแน่ใจ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน เออ ก็ แนะนำให้เป็นใส่เหมือนใส่รหัสลับนะ ก็เป็นเอออันนี้กัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนไปแล้วเนาะ แล้วก็ทำการเออเข้าหาข้อมูลนะครับ แล้วก็เข้าหาข้อมูลแบบ เอ เอ็น เอส ไอ ก็คือกัน error เนาะ ใครที่ดูคลิปกันก่อนมาที่สร้าง เอ่อฐานข้อมูลแบบไอ้นั่น Group Manager ก็จะรู้กันนะ กดบันทึกไปเลย อ่า ต่อมาครับเราก็เข้าไปในเว็บครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง หรือว่าพิมพ์อีกอันนึงก็คือ all host นั่นเองนะ หลังจากนั้นก็เข้าที่ พี เอช พี myadmin ครับผม อันนี้ที่เราตั้งไว้ใน ในอันเมื่อกี้ที่เราผ่านมาคือ root หนึ่งสองสาม login มันจะขึ้นหน้านี้มาสำหรับใครที่เข้ามาเนี่ย มันจะไม่มีเออไอ้นั่นให้อะไรฮะไม่ เอา Minecraft เนี่ย เราต้องสร้างฐานข้อมูลอันใหม่นะครับ ก็คือพิมพ์ไปเลยว่า เกม Minecraft อันนี้ครับเลือกเป็นเอออันล่างสุดนะครับ เอาให้เหมือนข้างบนนั่นแหละ Minecraft กดเคลียร์ไป ก็จะขึ้นมานี่ Minecraft ศูนย์ชิ้นไม่มีอะไรหรอก แล้วเข้าที่ เอส คิว แอล นะครับ เอส คิว แอล เราใส่โค้ดไปโค้ดอันนี้ผมก็ เอามาแล้ว อันนี้โค้ดสำหรับ Economy เลยนะ ใครจะลงปลั๊กอินอื่นก็ต้องไปหาโค้ดกันเอาเอง กด go ครับได้ถ้าเกิดได้มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับอ่า แต่นั้นหลังจากนั้นนะเราเปิด Google มาอีกอันหนึ่งแล้วกดปิดเว็บอันนี้ไป แล้วเข้าแล้วเราก็เข้าที่เอ่อ mycom เข้าที่ drive C ใช่ไหม เข้าในโฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้เอ้ยที่เราตั้งไว้คือ app save เนี่ยเข้าไปแล้วเข้าไปที่ www จะมีแค่สองอันนี้แค่ดูนะสองอันนี้นะ แล้วเราก็เอาเอ่อเอ่ออะไรวะ เปิดเว็บขึ้นมาใช่ไหม อ่ะเปิดสองอันแล้วนะ เข้าไป แล้วเอาไอ้สามตัวเนี้ยมาใส่ในโฟลเดอร์ www ของ โฟลเดอร์ app server เอ้ยงงเนาะ ก๊อปใส่ก๊อปใส่เลย ก๊อปใส่ดิอ้าวชิบเองนะ เฮ้ยอ้าว ใส่อ่าเรียบร้อย ทำการกดปิดไปไม่ต้องทำอะไรละ นี่ก็กดปิดไป อ้าว มันจะไกลอ้าว ครับอ้าว อ่า ครับอ่าก็ มีแค่นี้เองเนาะ ก็ปิดไปอ่าไม่มีอะไรแล้วงั้นก็เข้า Google เลยครับ พิมพ์ว่า ที เอ็ม ที อ่าแล้วเข้าเว็บนี้ครับผม ครับแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับ เออชื่อผู้ใช้นะครับเอาเป็นแล้วแต่คนนะรหัสผ่านก็ไม่อยากจะยุ่ง ชื่อนามสกุลให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเลขบัตรประชาชนเนี่ย ให้ใช้เลขบัตรประชาชนของคุณนะครับหรือของพี่ๆน้องๆนี่เองนะเพราะว่าอะไรสมมุตินะครับเออผมในเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยมีคนเติมไป ห้าพัน บาทแล้ว แล้วถ้าเกิดคุณอยากเงินดึงเงินในนี้ออกมาเนี่ยคุณก็ต้องทำการโอนใช่ไหม อ่าแล้วถ้าเกิดคุณใส่รหัสบัตรประชาชนคนอื่นไปเนี่ยพอโอนปุ๊บมันก็จะเข้ารหัสบัตรประชาชนของคนอื่นไปเออก็งงเหมือนกันนะเนาะ ก็ใส่วันดีปีวันเดือนปีเกิดนะอีเมลเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้เผื่อมีปัญหา สมัครเสร็จแล้วก็เข้าเซิร์ฟเวอร์เลยครับเอ้ยไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์ เข้าไอ้นี่ เข้าสู่ระบบอ่ามันจะขึ้นอย่างนี้มาไม่มีอะไรนะ ถ้าเกิดคนที่มีคนเติมในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยจะดูตรงไหนขึ้นนี่ครับจะมียอดยอดเงินนะครับอ่า หรือว่าดูตรงนี้ก็ได้ครับเออแสดงรายการเติมเงินนะครับสามารถเลือกได้ว่าจะดูวันไหนสมมติดูวันนี้อ่ะแสดงรายการก็ไม่มีนะเพราะไม่มีอะไรเลย สรุปสรุปยอดรายวันนะครับคือไม่มีใครเติมนะครับมันก็จะว่างเปล่า ตั้งค่าการเติมเงินครับผม ชื่อผู้ชำระนะครับหรือว่าเราใส่ชื่อเซิร์ฟเวอร์เราไปก็ได้อ่า อันนี้ต่อไปครับชื่อนะครับ อันแรกเราก็ใส่ไปอันนี้ชื่อในเกมไว้นะอ่ะ อันนี้ไม่ต้องเบอร์โทรก็ได้เปลี่ยนเป็นไอ้นี่สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ต้องการครับ ก็คือสำหรับน้องๆเนี่ย น้องๆ เออบางบางเซิร์ฟนะครับอาจจะมีอะไร ซื้ออะไร protect เงี้ย เสียห้าสิบทูเงี้ย ได้สี่ห้าก้อนอะไรก็ว่าไปต้องจ่ายเนี่ย ก็คือใส่ไปข้อข้อต้นก็คือสิ่งที่ต้องการ อีเมลที่ติดต่อได้อ่ะภาพโลโก้นะครับ เราสามารถแต่งเองใน Photoshop นะครับผม นี่ครับขนาดพื้นที่นะครับ ก็เลือกดูกันเอาไป ตั้งค่าไป ครับนะมันจะขึ้นว่าตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเข้าไปดูในเว็บไซต์ครับ นี่ครับนะชำระให้กับ Dark People นั่นคือเซิร์ฟเวอร์เรา บัตทูครับ อ่า ชื่อในเกมนะครับ อ่า สมมติชื่อในเกมคือ Victory ศูนย์หนึ่งฮะอ้าว ลองดูลองดู อันนี้ก็มั่วไปมั่วไป อ่า สิ่งที่ต้องการ อ่า สมมติ อย่างที่ผมบอกไปคือสมมติมีไอ้นี่ฮะ มีเงิน point ฮะ แล้วก็มี protect อ่า สมมติเราเราเลือกเอา point อ่ะ P O I N T อ่ะ คือต้องการเงินในเซิร์ฟเวอร์ อีเมลครับ ก็ใส่อีเมลไป เหมือนกับว่าอีเมลที่ต้องที่สามารถติดต่อได้อะไรประมาณนี้แหละเนาะ อ่า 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 กดตกลงไปเลย ครับ มันจะขึ้นว่าโอเคไปทำว่าเราทำการเออสแกนนะครับกำลังหาบัตทูนะครับ ภายในสิบวิครับ ซึ่งมันก็ไม่มีแล้วอยู่แล้วแหละ เพราะว่าผมใส่รหัสมั่วไป ถ้าเกิดได้มานี่ก็ฟลุกก็แหละครับ เนาะเนี่ยรหัสผิดพลาด แต่ถ้าเกิดได้ก็คือเงินก็จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์เลยนะเงินเข้าบุคคลคนนั้นเลยนั่นเองเนาะอ่า ไม่มีอะไรแล้ว ใช่ไหม ส่วนเออปลั๊กอินนะครับ อ่าปลั๊กอินในเซิร์ฟเวอร์ สามารถเออ set type ได้นะ ก็เซตกันไปไหนวะ เออเนี่ย set กัน set type กันไปได้เลยนะก่อนก่อนดูก่อนอ่า เออลืมบอกว่ะ ขอโทษขอโทษ ผมข้ามขั้นตอนขั้นตอน ตรงนี้นะครับ เออเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์ของ Economy นะครับผม แล้วเข้าที่ config ใช่ไหมเปิดด้วย edit with notepad เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ อ่า มันมี user name นะครับ ให้เราเปลี่ยน user name เป็น root นั่นเอง ครับ แล้วก็ password นะครับ ก็คือหนึ่งสองสามแล้วกด save ไป แค่นี้แหละ แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะ support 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 เข้ากันนะครับ support เออครับ ส่วนเออพวกโค้ดไอเว็บ plugin อะไรเงี้ย ที่ผมใส่ไว้ข้างล่างใต้ลิงก์ description แล้วกันนะเนาะ เออก็